เครดิตพวกนี้พี่สร้างมาทำไม ย้อนกลับไปที่ Spider-Man Homecoming ในฉาก End Credit ที่มีการปรากฏตัวของตัวละครอย่าง แม็กกาแกน หรือ เอ เค เอ Scorpion เข้ามาชวน Adrian Toomes เอ เค เอ Vulture ในการกำจัดและล้างแค้น Spider-Man
ไอ้มึงอ่ะสนใจไปตีไอ้แมงมุมกับกูเปล่า <laughs> ว่าไงพวกสนใจไปตีไอ้แมงมุมกับกูเปล่านี่กูไม่ยื่นข้อเสนอเลยนะเว้ยมันไม่ได้มีง่ายๆนะตูดมันเนี่ยโคตรใหญ่โคตรแจ่มและโคตรงาม ว่าไงพวกไปสนใจหรือไง ปีตูดสไปเดอร์แมน <laughs> ไม่มากับกูเหรอสดไม่ใส่ถุงนะจ้าเผื่อสนใจ คิดดูก่อนได้นะไอ้สัตว์
ซึ่งแน่นอนว่าลาของสกอร์เปียนนั่นหายไปเลย และไม่มีการกล่าวถึงจนจบ Spider-Man No Way Home สงสัยคงเป็นผลมาจากการไล่เวทมนต์ของ Doctor Strange เลยทำให้พี่แกลืมปีเตอร์ไปล่ะ พูดถึง Spider-Man No Way Home แล้ว เรามาพูดถึงฉาก End Credit ที่แสดงให้เห็นว่า Eddie Brock เข้ามาอยู่ในจักรวาลหลักของ เอ็ม ซี ยู แต่ก็นะ มาอยู่ได้แค่แป๊บเดียว ก็เดินว้ากับจักรวาลของตัวเอง และที่สำคัญพี่แกได้ทิ้งเศษของซิมบิโอตเวนอมเอาไว้ ทำให้แฟนสไปเดอร์แมนต่างพากันดีใจที่จะได้เห็นสไปเดอร์แมนสู้กับเวนอม แต่ความหวังของแฟนๆ ก็ต้องจางหายไป เมื่อในหนัง Venom The Last Dance เศษของซิมบิโอตเวนอมที่ถูกทิ้งไว้ก็โดนเก็บไปโดยเหล่าองค์กรที่ทำการทดลองเกี่ยวกับปรสิตซิมบิโอตแมน เรียกได้ว่าฉาก end credit พวกนี้มาทำไม โดยเฉพาะสกอร์เปียนเนี่ยหวังว่าพี่แกจะได้มีบทบาทสำคัญในหนังสไปเดอร์แมนภาคใหม่ที่มีการประกาศชื่ออย่างเป็นทางการแล้วว่า Spider-Man Brand New Day ก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับฉาก End Credit พวกนี้ หรือมีฉาก End Credit ในหนัง เอ็ม ซี ยู เรื่องไหนที่ไม่ได้นำมาใช้ต่อในหนังบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นในที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆได้นะครับ หากครบ หนึ่งพัน Subscribe เมื่อไหร่ ทางเราจะมีกิจกรรมสุ่มแจกของรางวัลให้กับผู้ที่เข้ามาติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ